สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาอยู่กันที่เมืองอะระชิยามะ จังหวัดเกียวโตค่ะ พอดีเมื่อ 3-4 เดือนก่อนนะคะ เห็นว่ามีคนลงที่นี่มีกิโมโนวางสวยเรียงรายกันเต็มไปหมดเลย เราก็อยากจะมาเห็นกับตาบ้าง เราก็ตั้งเป้าไว้เดี๋ยวสักวันหนึ่งเราจะต้องมาดูให้ได้ แล้ววันนี้เราก็มีโอกาสที่ได้มาดูค่ะ แล้วมาทั้งทีเนาะเราก็ต้องดูทั้งตอนกลางวันแล้วก็ทั้งตอนกลางคืน เพราะกลางคืนก็จะมี light up ด้วยนะคะ แต่ว่า light up เนี่ยน่าเสียดายตรงที่ว่าไฟมันเปิดไม่หมดอะค่ะ ก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะว่าช่วงโควิดหรือเปล่า แบบคนมาน้อยเขาก็เลยแบบประหยัดไฟหรอ หรือว่าแบบไฟเสีย ตรงนี้ก็น่าเสียดาย ใครสนใจก็มากันได้นะคะ อยู่ที่สถานีอะระชิยามะเลยค่ะ สวยงามมากเลยเนาะ ดูสิ ตระการตามากๆเลย เนี่ยมาคนเดียวเสียดายมากค่ะ ไม่ได้ซื้อไม้เซลฟี่มาด้วย อยากจะให้คนถ่ายรูปจังเลยนะ <laughs> แล้วตอนกลางคืนก็แอบมีแบบคู่รักนะคะ มาจูจีกัน ก็มาเดินชมไฟสวยๆ น่ารักน่ารัก โรแมนติกอะไรอย่างนี้ เราก็แอบเห็นอยู่นะ แล้วก็ อิจฉา แอบถ่ายติดมาด้วย แล้วก็ตัดเขาออกไปเลยค่ะ <laughs> ดูร้ายเนาะ จะเห็นว่ามีรถไฟด้วยนะคะ ก็เป็นรถไฟแบบจริงๆเลยนะ ไม่ได้แบบเอามาตั้งโชว์เฉยๆ ก็เป็นแบบระยะสั้นเนาะ ก็จะมี1โบกี้เท่านั้นค่ะ มันก็จะวิ่งตามรอบของมันเนี่ยแหละ เนี่ยค่ะ จริงๆอะตรงเนี้ยมันจะสวยมากเลยนะ มันจะเป็นแบบ ภาพ แบบเรียงรายอะค่ะ แล้วไฟก็จะส่องสว่างถ่ายภาพสวยมากเลยอย่างเงี้ย แต่ว่าแบบไฟมันปิดอะค่ะ ก็เลยไม่ เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นเหมือนกัน เสียดาย โอเคค่ะ แล้วเราก็จะตัดภาพมาตอนเช้าเลยเนาะ ของอีกวันหนึ่งก็เราจะพามาดูสวนลิงนะคะ ก็อยู่ใกล้ๆกันเลยค่ะ สามารถเดินมาได้นะ ประมาณ 10-15 นาทีค่ะ อันแรกมันก็จะเป็นศาลเจ้าก่อนเนาะ พอ เลี้ยวซ้ายไปก็จะเป็นทางเข้าไปดูลิงค่ะ คนที่มาเที่ยวส่วนใหญ่นะคะ ก็เห็นจะเป็นแบบผู้ปกครองหรือว่าคุณครูอย่างเงี้ยพาเด็กมาเดินออกกำลังกายอะค่ะ แล้วก็ข้างบนก็จะมีลิงอยู่เนาะ แต่คือทางเดินมันไกลกว่าที่เราคิดไว้มากเลย เพราะเราก็ไม่ได้หาข้อมูลด้วยแหละ เอาจริงๆ คือแบบพอเห็นปุ๊บก็ อ้าว อยู่ตรงนี้นี่เองสวนลิงก็เลยอยากมา ก็เลยมาเฉยๆอะค่ะ เดี๋ยวเราก็จะกอให้ดูเร็วๆนะคะ แล้วก็ตัดภาพไปถึงที่ว่า มีลิงเลยละกันค่ะ เพราะว่า มันไกลมากจริงๆ แล้วก็เหนื่อยมากด้วย <laughs> ตรงนี้คือพักครึ่งทางค่ะ แล้วก็เดินไปอีก นิดนึง ประมาณ 3-4 กิโลก็จะถึงค่ะ เย่ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วนะคะ อันนี้เป็นช่วงที่แบบเขาให้อาหารเนาะ เหล่าลิงน้อยเขาก็จะแบบว่าออกมากันเต็มเลย แล้วภายในข้างในอะค่ะ ก็สามารถ ให้อาหารลิงได้เช่นกันนะคะ ก็จะมีแอปเปิลกับถั่ว ซองละประมาณแบบว่า ซองละ100 เยนค่ะ อันนี้ก็ ให้ไป ลิงก็จะแบบว่ามาออกันนะคะ มันจะแย่งกันด้วยเนาะ แล้วก็อย่าเอามือเข้าใกล้ กรงมากนะคะ บางทีแบบอาจจะเกิดอันตรายได้เนาะ ช่วงนี้ก็จะปล่อยให้ดูความน่ารักของลิงนะคะ แล้วก็ความธรรมชาติของลิงแล้วกันค่ะ ดูไปเพลินๆนะคะ น่ารักดีค่ะ อันนี้ก็จะมีผู้คนเข้ามาแวะเวียนมาเรื่อยๆนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพ่อแม่นี่แหละค่ะ ที่พาลูกๆมาให้อาหาร ลิงกัน เมื่อมาถึงเราจะกลับแล้ว แล้วก็ปั๊ม ตาเกียรติยศค่ะ เย้ เรามาถึงแล้วนะ อะไรอย่างนี้ <laughs> แล้วก็เก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกค่ะ เดี๋ยวต่อไปจะพามาดูคาเฟ่คุมะค่ะ ลีลาคุมะ แต่อันนี้จะไม่มีแบบเป็นวิดีโอนะคะ ก็จะเป็นภาพนิ่งให้ดูเฉยๆว่ามีอะไรบ้าง ลองดูกันนะคะ เผื่อใครสนใจก็สามารถ มาได้เลยเนาะ อยู่ตรงอะระชิยามะนี่แหละค่ะ มาง่ายมากเลย มีแต่น่ารักน่ารักทั้งนั้น ป่าไผ่เนาะ มันก็ต้องเป็นกินคุมะที่มีป่าไผ่อย่างนี้สิ นี่แหละ เย่ แล้วไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ สำหรับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณมากนะคะ มาตาเน่ บ๊ายบาย